สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเว็บไซต์ LSM99HOT นะคะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำ สาม เกมติดอันดับทำเงินประจำปี สองพันยี่สิบ เลยที่ลูกค้าถอนกันเยอะที่สุด อันดับแรกค่ายเอเชียเกมมิ่งส่งเข้าประกวดสำหรับเกมที่เรารู้จักกันในนามไก่กระโดด หรือว่าชื่อเกมจริงๆมันชื่อ Happy Jump นั่นเอง วิธีเล่นก็ง่ายๆมากเลยค่ะ ใครอยากดูวิธีการเล่นเต็มๆ แอดมินได้ cast เอาไว้แล้ว เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านบน แล้วก็แปะไว้ใน description ให้ด้วย ใครอยากเล่นก็ลองตามไปดูกันได้นะคะ สำหรับมือใหม่หัดเล่นก็ตัวเดิมพันก็เริ่มต้นที่ ห้า บาทเท่านั้นเอง วิธีเล่นก็เล่นผ่านได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้หมดเลยทั้ง iOS Android นะคะ วิธีเล่นผ่านมือถือก็แค่กดค้างที่หน้าจอให้เจ้าไก่เนี่ยมันกระโดดไปแท่นถัดไป เอาเน็ต <laughs> โอเค ถ้า มันตกลงในวงสีน้ำเงินที่มีตัวเลขอยู่ เท่านั้นเราก็จะได้เงินไปเลยแบบอันนี้เป็นต้นก็ได้มาละยี่สิบบาท โอเคค่ะ มาต่อกันเลยในอันดับที่สองจากค่าย Micro Gaming ส่งเข้าประกวด ชื่อเกมว่า Mega Money Rush หรือว่าเกมแข่งรถ bet เริ่มต้นเดิมพันเกมนี้ก็ต่ำมากๆ แค่ ศูนย์จุดสองศูนย์ หรือว่า ยี่สิบ สตางค์เท่านั้นต่อการสปินหนึ่งครั้ง สมมุติว่าถ้าเราหมุนได้ตัวพวกแม่เหล็กหรือว่าออปชันเสริมมันก็จะเป็นตัวช่วยให้เราได้โบนัสในเกมนี้เยอะมากขึ้น ถ้าเราปั่นได้คำว่า win แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้เข้าไปแข่ง แล้วอันนี้ได้โบนัสแลชด้วย โบนัสแลชก็คือเหมือนเราเปิดแผ่นป้ายอะค่ะ อันนี้เราได้ เจ็ดสิบ บาท พอเราเข้าไปแข่งตัวจำนวนเหรียญที่เราเก็บได้ทั้งหมดก็จะประมาณ เจ็ดสิบ บาท อันนี้ก็จะไม่มีก้อนหินหรือว่าอุปสรรคใดๆมาขวางทางให้เราเลยทีเดียว เราก็ขับรถเก็บเหรียญไปได้เรื่อยๆเลย อันนี้ก็อยู่ที่ฝีมือคุณละว่าคุณจะเก็บแต้มได้ เจ็ดสิบ บาทแบบที่เขาจะให้โบนัสเราหรือเปล่า ไอตัวที่เป็นกล่องรางวัลนะคะ ก็จะได้เยอะหน่อย อันนี้เฉพาะคน คนที่ได้ตัวโบนัสแลชนะ ถ้าได้ตัวอื่นก็จะมีอุปสรรคมีก้อนหิน แล้วก็มีเหรียญที่เก็บยากขึ้น ก็เหมือนเกมแข่งรถ โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาหมุนอีกรอบดีกว่า ใครอยากดู cast เต็มๆ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนค่ะ แล้วก็ใน description เหมือนเดิม ถ้าใครปั่นได้กากบาทแบบเมื่อกี้ก็คือไม่ได้เข้าไปเล่นก็เสียเงินนั่นแหละ โอเค ปั่นได้กากบาทรอบเดียวเราก็ได้ win อีกละ โบนัสตัวกล่องของขวัญก็จะมีคูณสามคูณสี่คูณห้าค่ะ ตามเงินรางวัลไป เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นด่านปกติที่เราไม่ได้โบนัสสิ่งใดเนาะ ก็จะมีก้อนหิน สมมุติถ้าเราชนก้อนหินเงินที่เราเก็บมาได้เนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วย ก็เล่นง่ายๆ ปัดซ้ายปัดขวา อันนี้เป็นเกมนะไม่ใช่ Tinder อย่าไปปัด Tinder มาปัดเกมดีกว่า เล่นง่ายๆได้เงินด้วย โอเค นี่ก็เดี๋ยวจะครบระยะทางที่เขากำหนดละ เนี่ยถ้าชนก้อนหินมันก็จะลบไป ห้าสิบ สตางค์ แล้วแต่เบ็ดที่เราวางด้วยนะ โอเคค่ะ มาถึงเกมในอันดับที่ หนึ่ง จะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจาก Morat ทรี ดี จากค่าย Fun Gaming หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามเกมตีตุ่นนั่นเอง สำหรับเกมนี้ก็มีคนสอบถามมาเยอะมากเลย ทั้งในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook เนาะว่าอยากเล่นเกมนี้ต้องทำยังไงก็ง่ายๆเลยค่ะ สมัครสมาชิกได้ที่ ไลน์ at sign แอล เอส เอ็ม hot ภายใน ห้า นาที รับ username กับ password เข้าเล่นในเกมนี้ได้เลย ส่วนวิธีเล่นแบบเต็มๆนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ใน description ให้ ใครเคยเล่นเกมยิงปลามาแล้วก็เล่นเกมนี้ได้ไม่ยากค่ะ ลักษณะเกมคล้ายๆกัน แต่เปลี่ยนจากการยิงปลามาเป็นทุบตุ่นนั่นเอง โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับเกม สาม อันดับที่คนถอนเยอะที่สุดประจำเว็บไซต์ lsm เก้าสิบเก้า hot นะคะ ก็เดือดกันรับต้นปีเลยทีเดียว คอนเทนต์ต่อไปของเว็บไซต์ lsm เก้าสิบเก้า hot จะเป็นอะไร ก็ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดทุกอย่างเลย เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน lsm เก้าสิบเก้า hot ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากๆค่ะ